สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ เขาอยากให้เรื่องของคุณกับเขาเป็นไปในทิศทางไหน จริงๆแล้วในใจของเขานะคะ อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันเป็นไปในทิศทางไหน มาดูกัน ว้า สี่ไม้ สี่ดาบ โอ้ Princess of Pentacles The Emperor Magician อันนี้เป็นสิ่งที่เขาคิดนะ เป็นสิ่งที่เขาอยากให้มันเป็นนะคะ แต่ในความเป็นจริงมันเป็นแบบนี้ไหม อันนี้ต้องถามคุณแล้วล่ะว่ามันเป็นหรือเปล่า เดี๋ยวผู้อ่านจะเล่าให้ฟังว่าความคิดของเขา ใจเขาลึกๆ อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไง เขา อยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ ชัดเจน และมั่นคง คบหากันแบบจริงจัง เขาอยากคบกับคุณแบบจริงจัง ให้คอมมิตเมนต์ ให้ความชัดเจน ให้ความ ให้เกียรติกันและกัน คบหากันแบบเปิดเผยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเป็นที่พักพิงให้กันและกันได้ เป็นเหมือนบ้าน เป็นเหมือนบ้านนะคะ เป็นแบบ ไม่ว่าเขาจะไปเจอปัญหา เจอความเดือดเนื้อร้อนใจอะไรมาจากที่ไหนก็แล้วแต่ แต่เมื่อมาเจอคุณ เหมือนเขาได้กลับบ้าน หรือคุณจะไปเจอเรื่องราวอะไรมามากมายก็แล้วแต่ แต่เมื่อคุณได้มาเจอเขา เหมือนคุณได้อยู่บ้าน มันเป็นความรู้สึกที่ อบอุ่น เป็นความรู้สึกปลอดภัยให้แก่กันและกัน เป็นเหมือนที่พักใจให้กันและกัน เป็นที่ฮีลลิ่ง เป็นที่ที่สามารถเยียวยาจิตใจของกันและกันได้ อยากให้เป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้ แล้วเขาอ่ะ คิดถึงการสร้างอนาคตร่วมกันกับคุณ คิดถึงความจริงจัง อยากดูแล อยากปกป้อง อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเติบโตไปอย่างสวยงามและมั่นคง อยากให้เป็นความสัมพันธ์ที่คุณและเขา มีความสุข มีความสุขเหมือนที่หวัง เหมือนที่ปรารถนา เหมือนเป็นความรักที่ทุกคนบนโลกต้องการ ก็คือความสุขสมหวังนั่นเอง นะคะ แต่ผู้อ่านมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่า ในความเป็นจริง มันไม่ได้สวยงามแบบนี้ เพราะอะไร เพราะมันมีความรู้สึกว่าไพ่ The Magician ออกมา มันเหมือนแบบ มันแตกต่างจากความจริงอะ อันนี้มันเหมือนเป็นความหวัง เป็นความฝัน เป็นจินตนาการที่เขาวาดฝันเอาไว้อะ ใช่ไหม ใช่ไหม ในความเป็นจริงมันไม่ได้สวยหรูแบบนี้ใช่ไหม <laughs> อันนี้ถามคุณนะ เพราะว่าคุณเองนั่นแหละที่จะรู้ ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ย เขาทำได้แบบนี้หรือเปล่านะคะ ด็อก น่ารักเชียว The Sun เขาอยากที่จะซื่อสัตย์กับคุณ รักคุณมีคุณคนเดียว เอ๊ะ แล้วจริงๆแล้วเขาไม่ซื่อสัตย์กับคุณเหรอ หรือยังไง อันนี้ไม่รู้นะ หรือจริงๆเขาก็ซื่อสัตย์กับคุณ เขาก็อาจจะไม่ได้มีใคร แต่อ่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่เขาคิดอะสิ่งที่เขาอยากให้มันเกิดขึ้น เป็นความรักที่ซื่อสัตย์ต่อกันและกันนะคะ ซื่อสัตย์จริงใจ ไม่หักหลังไม่ทรยศกัน แล้วก็ เป็นความรักที่สมบูรณ์แบบ เป็นความสุขให้แก่กันและกัน เขาอยากเป็นเหมือนดวงตะวันในชีวิตของคุณ อยากเป็นคนรักที่ซื่อสัตย์ให้กับคุณ เป็นความสุขให้กับคุณ เขาอยากให้ ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไป อย่างเรียบง่ายนะจริงๆแล้ว แต่มันไม่เรียบง่ายแบบนั้น เรื่องความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาสองคนน่ะมันดูยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ในที่นี้มันหมายถึงว่ามันอาจจะไป เกี่ยวพันหรือเกี่ยวข้องกับ เรื่องอื่นๆ คือ มันจะก่อให้เกิด การกระทบกระเทือน กับสิ่งแวดล้อมคือสภาพแวดล้อมหรือกับคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยในการคบหากันของคุณสองคนน่ะ แต่เขาอ่ะอยากให้ จริงๆแล้วอยากให้มันเป็นไปอย่างเรียบง่ายเหมือนคู่รักทั่วๆไปเป็นแบบธรรมดาธรรมดาแบบคนสองคนรักกันใจตรงกันก็รักกันก็คบกันแค่นั้นจบได้ไหมแต่มันทำแบบนั้นไม่ได้มันดูเป็นเรื่องยิ่งใหญ่อะไรอย่างนี้ผู้อ่านจะยกตัวอย่างให้ฟังนะสมมุติว่า เขาอ่ะเป็นเจ้านายหรือเป็นเจ้าของบริษัทอะไรอย่างเงี้ยอะที่คุณทำงานอยู่คุณอาจจะเป็นพนักงานในบริษัทของเขาเป็นลูกน้องของเขาแล้วคุณกับเขาเกิดมีความรู้สึกดีๆต่อกันชอบกันแต่ ถ้าเขาไปคบกับคุณอ่ะมันจะมี impact มันจะมีเกิดการกระทบกระเทือนไปถึง หน้าที่การงานไปถึงความเชื่อมั่นของพนักงานในบริษัทคนอื่นๆจะมองยังไงหรือว่าหน้าที่การงานของเขาคนอื่นๆมองเข้ามา มันอาจจะแบบเสียภาพลักษณ์เสียการปกครองหรือว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะถูกจับคู่หรือถูกมั่นหมายอะไรกับคนอื่นแล้วที่มีความเท่าเทียมกันและถ้าเขาไม่ไปคบกับคนนั้นตามที่ควรจะเป็นแต่มาคบกับคุณมารักกับคุณอาจจะเกิดการเสียหาย ธุรกิจมันอาจจะแบบ คือนึกออกไหมเหมือนในหนังอะแบบพระเอกถูกมั่นไว้กับอีกคนนึงที่แบบว่า มีฐานะเท่าๆกันเพื่อที่จะได้แบบทำให้ธุรกิจของสองฝั่งเนี่ยเติบโตก้าวหน้าต่อไปแต่ถ้าไม่แต่งงานกัน จากที่แบบเป็นหุ้นส่วนกันอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดการแบบสั่นคลอนก็เกิดการเสียหายเกิดขึ้นในเรื่องของ การงานการเงินเชิงของธุรกิจอะไรแบบเนี้ย มันจะมีแบบ impact แบบเนี้ยค่ะมันจะมีการกระทบกระเทือนแบบเนี้ย มันเป็นเรื่องใหญ่เขาเลยรู้สึกว่าถ้ามันเป็นแบบง่ายๆเป็นเหมือนคนธรรมดาทั่วๆไปที่รักกันแล้วแบบได้คบหากันน่ะ มันจะดีกว่านี้เขาอยากให้เป็นอย่างนั้น อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเรื่องของคุณจะต้องเป็นแบบนี้ ปัญหาของคุณกับเขาอาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ เพียงแต่ว่ามันมีผลกระทบกับอะไรบางอย่างเท่านั้นเอง ที่ใหญ่โตอยู่พอสมควร ประมาณว่าจะคบกัน แค่รักกันแล้วคบกันเลยมันไม่ได้ เพราะว่ามันไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน หรือ สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองในภายภาคหน้าอะไรแบบเนี้ย <laughs> ประมาณนี้นะคะ โอเค จบการอ่านไพ่ละ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ